พี่ตู่บอกผมที ข้างบนมันเป็นอะไรกันนักหนาทำไมไม่ส่งผู้เล่นที่ดีที่สุดมาเล่นรองจากบอลโลกทำไม ที่ไม่มีโอกาสได้ไปเล่นก็รายการนี้แหละ ถ้าตอบแบบ แบบหาข้ออ้างหาข้อแก้ตัวให้ก็จะเข้าใจว่า อ๋อ ก็มันเป็นทัวร์นาเมนต์ที่มันติดอยู่กับ แข่งลีกเนี่ยสัปดาห์นี้ลีกก็จะเตะแล้วอะเราไม่สามารถที่จะ ที่จะส่งนักเตะที่เราจะใช้งานในลีกมาเล่นในทีมชุดนี้ได้อะไรเงี้ยอ่ะลองลองจินตนาการว่า ถ้าเรามีคณะมีเสกสรรอันในทีมชุดนี้เกมวันนี้นะ มันอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ มันอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ อันนี้ต้องละไว้ก่อน แต่ว่าถ้าเรามีคณะ มีเสกสรร มีธนกิจโชติเมืองปัก และมียศกรบุรพา เราอาจจะดีกว่านี้ก็ได้ เราอาจจะมีแต้มกับ กับออสเตรเลียก็ได้ เราอาจจะนะ ใช้คำว่าอาจจะ แต่พอเห็นแล้ววันนี้ ในตอนที่ออกสตาร์ตตัวจริง สิบเอ็ด คน เราไม่มีโอกาสที่จะเราเรียกว่าอาจจะได้เลยอ่ะ เออ เข้าใจป่ะ เราไม่มีโอกาสที่จะอาจจะได้เลย แต่พอไปเล่นแล้วมันได้เกือบได้ไงนะครับ เออ ชุดเต็มก็มีโอกาสแพ้ ก็มีมีโอกาสแพ้ คือมันมีโอกาสทั้งหมด ผมไม่ได้บอกว่ามันจะไม่มีโอกาส มันไม่ได้บอกว่า ถ้าเราใช้ชุดเต็มเราจะเสมออ๋อหรือเราจะชนะไม่ไม่ไม่ ผมแค่บอกว่าเราก็จะมีโอกาสอีกแบบหนึ่งอืม ประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับ มันก็จะอีกแบบหนึ่งนะฮะพลเอกจะโดนแบนแบบไหน เออ นั่นดิ จูดี้ พลเอกเนี่ย แม่งคือถ้า เอ เอฟ ซี ลงโทษเพิ่มนี่ซวยสัสๆเลยนะ คืออย่างน้อยเนี่ย อย่างน้อยเนี่ยหนึ่งนัดแน่ๆ คือเกมกับอิรักอาจจะไม่ได้เล่น แต่ถ้าสมมุติว่า เอ เอฟ ซี ลงโทษเพิ่ม เพราะว่าเห็นว่าเล่นอันตราย เปิดปุ่มเข้าไป ซึ่งก็มีโอกาสนะ อันนี้ก็ต้องพูดไว้ก่อน แล้วถ้าสมมติว่าโดนแบนสองนัด ก็คือกับอิรักกับจีนเนี่ย เกมที่จะกลับมาลงเล่นได้ก็คือ รอบต่อไป ไม่รู้หรือเปล่านะครับ ไม่รู้หรือเปล่าว่าจะจะได้หรือเปล่าด้วยนะครับ พี่คิดว่าวันนี้ออสเขาใช้นักเตะชุดหลังเขาแรงยูฟอร์มไม่ไหลลื่นเลย บางตัวก็ธรรมดา คือผมว่าออสเตรเลียเนี่ยเขาเกมแรกอ่ะมันจะทรงประมาณนี้แหละ มันอย่างมันมันยังเหมือนว่าจับทางวิธีการไม่ได้ ซึ่งเอาตรงแล้วเนี่ยในทัวร์นาเมนต์แบบนี้นะ ออกสตาร์ทเกมแรกดีเนี่ยมันก็มีชัยไปกว่าครึ่ง แต่ไม่ได้หมายความว่าออกสตาร์ทดีแล้วจะดีจนจบ อย่างเช่น ยู ยี่สิบสามของเราเมื่อครั้งที่แล้วอ่ะออกสตาร์ทเกมแรกดีใช่ไหมชนะชนะอะไรอิหร่านมั้ยเอ้ยอิหร่านหรืออิรักเนี่ยชนะ สองศูนย์ โหเกมแรกโคตรดีเล่นโคตรดีหลังจากนั้นไปโดนซาอุห้าลูกแล้วไปโดนทาจิใช่ป่ะเอ้ยโดนเออโดนทาจิ อีก สองสามศูนย์นะตกรอบแบงเลย <laughs> เราควรเปลี่ยนโมเดลเป็นนักเตะลีก ยู ยี่สิบเอ็ด ไปแข่งอาเซียนแล้วค่อยต่อยอด ยู ยี่สิบสาม ดีกว่ามั้งบางตัดปัญหาทีมใหญ่ไม่ปล่อยตัว จริงๆมันก็ควรทำอย่างนั้นน่ะ อย่างที่บอกอ่ะผมจะพูดอย่างนี้จิรเดชเราทำลีกมาเนี่ยผลประโยชน์จากการมีลีกเนี่ยมันคืออะไร เราต้องพูดตรงนี้ก่อน การมีลีก ยู ยี่สิบเอ็ด การมีลีก ยู สิบเจ็ด ทำไปมีไว้เพื่ออะไรอ่ะ คำตอบแรกคือมีเพื่อให้เราได้สามารถมี option ในการเลือกเยอะๆถูกไหม เรามีลีก ยู ยี่สิบเอ็ด เรามีลีก ยู สิบเจ็ด เพื่อให้เราได้สามารถเข้าไปเลือกตัวนักเตะจากลีกชุดนี้มาได้ ถูกไหมครับ แต่ว่าพอเรามีแล้วเนี่ยมันปรากฏว่าเราไม่ได้ใช้จากจากทีมลีกนี้เลยเออเราไม่ได้ใช้ประโยชน์จากลีกทั้งสองเลยอ่ะลีก ยู สิบเจ็ด ยังไม่มีไม่เป็นไรอ่ะเอาลีก พี เอ ก่อน เราไม่ได้ใช้ประโยชน์จากมันเลยนักเตะที่ติดอยู่แล้วที่ติดทีมชาติแล้วเล่นในชุด ยู ยี่สิบเอ็ด คือนักเตะที่ติดทีมชุดใหญ่ของสโมสรด้วยนักเตะที่เล่นในทีมชุดใหญ่สโมสรก็จะมาติดในเล่นบางคนก็จะมีชื่อเล่นใน ยู ยี่สิบเอ็ด แล้วก็จะมาติดทีมชาติชุด ยู ยี่สิบสาม นี่คือเวเดียวกัน อ่ะเราย้อนยกตัวอย่างไปดูประเทศอังกฤษ ประเทศอังกฤษเนี่ยก็ใช้เวนี้เหมือนกัน คือบางคนเล่นชุดใหญ่แล้วแหละแต่อายุยังไม่เกินเนี่ยก็ตามมาเล่นชุด ยู ยี่สิบสาม ได้แต่ส่วนน้อยแต่ส่วนน้อยเขาใช้ประโยชน์จากลีก ยู ยี่สิบเอ็ด ยู ยี่สิบเอ็ด ของเขาได้เต็มที่เลยกับลีกสำรองได้เต็มที่เลยคือเด็กคนไหนที่แม่งอายุเกินเล่นลีกสำรองเด็กคนไหนที่อายุยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบเอามาเล่นชุดชุดเล็ก แล้วเขาก็โค้ชทีมชาติชุดเล็กเขาก็ไปเลือกนักเตะจากลีกเล็กๆมา ของเราเนี่ย ลีกเล็กๆลีก ยู ยี่สิบเอ็ด เนี่ยที่เพิ่งจะจบลงไปเนี่ยอ่าถ้าในเบอร์เนี้ยก็มีแค่วิชั่น เออมีพิรนันท์ผมไม่แน่ใจลงไปเล่นหรือเปล่าแต่เล่นชุดใหญ่ไปแล้วเล่นชุดใหญ่สโมสรไปแล้ว วิชั่นอิรามปริพันธ์วงศานี่พวกนี้เล่นอยู่ ถูกไหมแต่ว่า มันมีน้อยอ่ะ อ่ะเรามาไล่กันเนี่ย เรามาไล่กันนะไอ้สิบเอ็ดตัวจริงเนี่ยผมถึงได้บอกว่ามันหามันไม่ได้ประโยชน์จากลีก ยู ยี่สิบเอ็ด ในเมื่อเราไม่ได้เลือกตัวจากลีกชุดนั้นอ่ะเอออ่ะสิบเอ็ดตัวจริงอ่ะคนแรก ชอมพัฒน์บุญเลิศเล่นอยู่พัทยาชุดใหญ่ในทีสองพิชิตชัยเสงกระโทกเล่นอยู่เทโรชุดใหญ่ในทีสองสพลน้อยวงเล่นอยู่ในทีมชุดใหญ่เทโรทีสองนาธานเจมเล่นอยู่ในทีมชุดใหญ่ บี จี วิชั่นเล่นในทีม ยู ยี่สิบเอ็ด อันนี้มาหนึ่ง หนึ่งแล้วนะอ่าพลเอกเล่นทีมชุดใหญ่ พี ที ประจวบ ตรงกลางสิทธาบุญล่าเล่นทีมชุดใหญ่ท่าเรือพีนันบัวไข่เล่นทีมชุดใหญ่หนองบัว ชวันวิทย์เล่นทีมชุดใหญ่พามแบงคอก ทีสาม ธนาวุฒิโพชัยเล่นทีมชุดใหญ่หนองบัวอิกลาสเล่นทีมชุดใหญ่ของพีทีประจวบเท่ากับเรามีคนเดียว ที่มาจากชุดแชมป์ พี อี เอ Youngster ของ True Bangkok นี่คือประโยชน์มันจริงเหรอ เห็นไหมพอเราเห็นภาพนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะรู้เลยว่าอ๋อลีกที่เราจัดมาแม่งไม่เกิดประโยชน์เลยเพราะว่าเราไม่เคยใช้คุณสมบัติของ การเลือกตัวจากลีกนั้นเลยอ่ะลองคิดกลับกัน เรามีลีก พี เอ ที่เตะมา สี่ห้า เดือนแล้วเราเลือกนักเตะจากชุดแชมป์ชุดรองแชมป์ ชุดอันดับสามอันดับสี่มาผสมรวมร่างกันเป็นทีมชาติไทยชุดนี้สิ่งที่ ต้องเตรียมก็คือให้เวลามัน ให้เวลาในการเก็บตัวฝึกซ้อมให้เวลาในการลงเล่นเพราะฉะนั้นเราก็เอาชุดนั้นอะมาเล่นซีเกม เพื่อเป็นทัวร์นาเมนต์อุ่นเครื่องแล้วเราก็มาเล่นในทีมชุดนี้ ก็ต้องวางแผนอะ แต่พอเราไม่วางแผนเราก็จะแบบเฮ้ยผมต้องการตัวนี้โค้ชต้องการตัวนี้เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามต้องการตัวนี้ตัวนี้จากทีมชุดใหญ่เขาก็ไม่ปล่อยนะสิมันก็คือแค่นั้นเอง ยู ยี่สิบสามมันก้ำกึ่งที่จะเล่นชุดใหญ่แล้ว ก็เราคิดแบบนั้นไงมึง คืออย่างนี้เว้ย เอ่อธีรวิทย์ กูตอบมึงนะ เราคิดว่า ยู ยี่สิบสามเนี่ยแม่งต้องเล่นชุดใหญ่ละ ถือว่าฝรั่งก็เป็น ฝรั่งก็เป็นกานาโชนูนเยส เอ่อจูดเซเอ่อจูดเซ จูดเบลกานาโชนูนเยสจูดเบลฮาแลนด์พวกนี้แม่งดังแต่ยี่สิบ ถูกป่ะ ติดทีมชาติชุดใหญ่เนี่ยยี่สิบ เราไม่มานั่งพะวงเลยมึงเคยเห็นนอร์เวย์บอกว่าเอ่อฮาแลนด์ มึงมาช่วยชุด ยู ยี่สิบกูหน่อยสิ ไม่ ถูกป่ะ ฮาแลนด์แม่งติดทีมชาติชุดใหญ่ยิงกระจายในยุโรปไปอยู่ดอร์ทมุนด์นั่นน่ะฮาแลนด์มึงมาช่วยชุด ยู ยี่สิบกูหน่อยดิสัตว์กูขาดกูต้องการกองหน้าอย่างมึง เขาทำเขาจะทำแบบนั้นทำไมในเมื่อเขาก็ไปเอา option อื่นเข้ามาเพื่อเสริมสิเขาก็ไปหาตัวอื่นมา เราก็แล้วเขาอดโอยไหมล่ะอ่ะเราไม่เอาอาจจะไม่รู้แล้วอาจจะอ่านภาษานอร์เวย์ไม่ออกก็ได้ โค้ชทีมชาติ ยู ยี่สิบ นอร์เวย์โอดไม่ได้เออเออร์ลิงฮาแลนด์ตอนอายุยี่สิบเอ็ดมาเล่นทีมชุด ยู ยี่สิบสามเพื่อไปโอลิมปิกมันเคยมีไหมล่ะ มันไม่มีไงมึง อ่ะกูอาจจะความรู้เขาห่างอึ่งก็ได้กูอาจจะไม่รู้แล้วอาจจะมีก็ได้นะ มันอาจจะมีก็ได้กูไม่เคยเห็นตั้งแต่มัน turn pro ขึ้นมาอายุยี่สิบมันก็ไม่เคยเล่นทีมชุด ยู ยี่สิบเอ็ดอ่ะเออมันคือพอมันเล่นดอร์ทมุนด์อายุยี่สิบปุ๊บมันก็ไปเลยไปเล่นของมันเล่นเล่นชุดใหญ่ไปเลย บ้านเราไม่ยังแบบเฮ้ยเล่นชุดใหญ่แล้วมึงลงมาเล่นกับกูหน่อยมึงลงมาเล่นกูหน่อยกูเอาเป้าหมายของกูอ่ะกูอยากได้มึงอ่ะวน loop สัตว์ก็เขาก็สร้างลีก ยู ยี่สิบเอ็ดของเขามาไงเพื่อมี option เพิ่มไง ยูฟ่าก็มีลีก ยู ยี่สิบเอ็ดถูกป่ะของเราเนี่ยอ่ะจะเข้ายี่สิบสองอ่ะอย่างไอสิทธาเนี่ยไอสิทธาเนี่ยมันอายุยี่สิบสามปีนี้ถูกป่ะไอ้เหี้ย แม่งเป็นตัวจริงทีมอื่นก็ได้ถ้าไม่ใช่ท่าเรือ แต่เราก็ต้องวนเวียนไอสิทธามาเล่นอยู่เลย เออเพราะมันอายุยังไม่เกินไงเราแม่งมองแต่อายุยังไม่เกินไงแต่มันไม่มองดีกรีมันเลย ถูกป่ะ นี่คือนี่คือปัญหาของมันเว้ย มุมมองของเราแม่งแตกต่างกับมุมมองต่างประเทศกูถึงได้บอกว่าลีกสำรองไอ้ลีก ยู ยี่สิบเอ็ดเนี่ยเราควรจะเก็บเกี่ยวกับมันให้ได้เยอะที่สุดอ้าวถ้าสมมุติว่าทีมชาติไทยเราจะไปแข่งชุด ยู ยี่สิบสาม เรามี พี เอ ยู ยี่สิบเอ็ด เราเอาผู้เล่นจากหนึ่ง สอง สาม สี่ที่เข้ารอบรองชนะเลิศเนี่ยมาคละกันหาเบอร์แบ็กซ้ายเบอร์หนึ่งเบอร์สองแบ็กขวาเบอร์หนึ่งเบอร์สองกองหน้าเบอร์หนึ่งเบอร์สองประตูเบอร์หนึ่งเบอร์สองจบสโมสรมันก็แข่งกันไปสิกูจะไปเครียดทำไมล่ะแล้วถ้าโค้ชบอกว่าเราไม่ได้ชุดดีที่สุดก็นี่ไงเรามีลีกมาเสริมให้โค้ชไงถ้าผลงานไม่ดีแล้วก็บอกว่ากูเลือกตัวผู้เล่นจากเยาวชนกูเนี่ยลีกเยาวชนกูเนี่ยกูให้โอกาสแล้วมึงแฟนบอลจะด่าตั้งหน้าตั้งตาด่าถ้ามีเสกสรรจะดีกว่านี้ถ้ามีก็คณะจะดีโค้ชมันไม่เลือกว่าโน่นนี่นั่นโค้ชก็ให้คุยทุกคนได้เลยบอกเป็นเฮียอะไรกูจะเอาทีมจากยูยี่สิบเอ็ดกูเลยกูสร้างลีกมาแล้วไอ้สัตว์ถูกป่ะนี่ไง กูถึงได้บอกว่าเราไม่ได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากมันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ทำเราไม่เลือกมันเองมากกว่าเพราะเราคิดว่าเกรดไอ้พวกนี้แม่งเล่นไทยลีกแล้วดีกว่าเออเอาเกรดไทยลีกดีกว่าซึ่งตรงๆเอานี้ก็ดีกว่าจริงๆก็ต้องบอกก็ต้องยอมรับว่าดีกว่าจริงๆแต่มันก็จะบอกว่าสโมสรก็จะบอกว่าไม่ปล่อยกูไม่ปล่อยกูไม่ปล่อยกูไม่ปล่อยอยู่อย่างเงี้ยแล้วทำไมเด็กไทยไม่ยอมย้ายทีมเพื่อหาการลงเล่นบ้างอ่ะอ่ะกูตอบให้ทีม A ร่ำรวยมหาศาลจ่ายเงินเดือนตรงเป๊ะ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 แต่กูไม่ได้ลง กับอีกทีมหนึ่ง B C D E F จ่ายเงินเดือนวันที่สิบบ้างวันที่ห้าวันที่สิบห้าบ้างจ่าย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บ้างจ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บ้างจ่ายไม่ครบบ้างแล้วพอย้ายไปปุ๊บลงเล่นบ้างไม่ได้บ้าง ไม่ให้เงินกูยกเลิกสัญญากูกูจะไปเสี่ยงทำไมกูอะสนับสนุนเรื่องนี้เว้ยเรื่องการลดทีม จริงๆมึงไม่ต้องมีสิบหกทีมหรอก ปีนี้ยังดีหน่อยไม่ค่อยมีทีมค้างเงิน มันมีอยู่บางทีมเออแต่มันก็ยังเคลียร์กันได้ปีก่อนๆเนี่ยเอาละไปปลายฤดูกาลไม่มีตังค์แล้วทีมไหนแม่งแพ้ติดกันห้านัดผู้บริหารสโมสรไม่เอาแล้วเลิกทำแม่งเลยหายไปเลยสัตว์ จบเคว้งตกชั้นยุบทีม เราเห็นแบบนี้ตั้งหลายปีถูกป่ะกูจะย้ายไปลงแดงทำเหี้ยเนี่ยเมื่อกูอยู่ทีมใหญ่แล้วกูได้ตังค์อ่ะกูเป็นนักบอลอาชีพไอ้สัตว์กูต้องเล่นได้เงินถูกป่ะมันคือแค่นั้นแต่บ้านเราฟุตบอลมันยังไม่เป็นอาชีพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไงปีนี้อ้าวมาผู้ใหญ่จังหวัดกูบริษัทเอาเว้ยเฮียนักการเมืองเอาเว้ยจ่ายตังมาจ่ายเป๊ะเป๊ะเป๊ะเอาเลือกตั้งเสร็จไม่ได้ผู้ใหญ่ทำไงหาย เสียคอร์สไปเรื่อยๆไม่ทำแล้วจบไอ้เหี้ย มันคือแค่นั้นเองกูจะย้ายไปดิ้นรนทำเหี้ยแล้วกูก็อยู่ตรงนี้กูได้เงินแน่ๆอยู่แล้วอะจะทำลีกมันทำเอาผลงานเฉยๆประโยชน์ให้ใช้มันได้เท่าที่ควรครับ ถ้าสมมติว่าเรารู้ว่าลีก พี เอ เราอะลีก ยู ยี่สิบเอ็ด เราอะความเข้มข้นมันน้อยอะเราก็เติมความเข้มข้นให้มันซิ ก็อย่างที่บอกเอาโค้ชไปสอนซิว่าเราอยากได้เวนี้ไม่ใช่โค้ชไปนั่งดูตัวอย่างเดียวเอาเรียกสตาฟทุกทีมมาบอกว่าเราอยากเล่นเวนี้ทำเวเดียวกันซิให้โค้ชทั้งทั้งสิบสองสโมสรเล่นเวเดียวกันซิเรา ยู ยี่สิบสาม เราจะได้ใช้ประโยชน์จากตรงนี้แล้วเราก็แบก ยู ยี่สิบ ไปถูกว่า พี เอ มันคือ ยู ยี่สิบเอ็ด ถูกไหมครับ พี เอ Youngster League มันคือ ยู ยี่สิบเอ็ด เราเอาแล้วทีมก็ส่งสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบมาอยู่อย่างเงี้ยเหมือนกันถูกป่ะเขาก็ไม่ได้ใช้อายุยี่สิบเต็มยี่สิบเอ็ดเต็มเขาก็แบกมาเออพอแบกมาปุ๊บอ่ะมันเป็นประโยชน์นี่โค้ชก็เอาวิธีการของตัวเองเข้าไปสอนเปิดอบรมมีคอร์สคอร์สหนึ่งก่อนจะเริ่มลีก พี เอ เอากระดานกลางเลยปั้งบอกว่า ขอเล่นแบบนี้ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะขอมีตัวแบบนี้ตัวแบบนี้วิธีการแบบนี้แบ็กซ้ายแบ็กขวาเล่นแบบนี้ไปติวให้หน่อย แล้วก็ mark ไว้เลยขอฟิตเนสเพิ่มโค้ชรู้ว่าขาดขอฟิตเนสเพิ่ม โค้ชรู้ว่าตัวนี้เป็นยังไงขาดอะไรอ่ะไป mark ไว้สมมุติไป scout มาแล้วดูแล้วโอ้โหฟอร์มไอ้ vision ดีว่ะอ่ะสมมติสมมตินะ ฟอร์มวิชั่นดีว่ะแต่แม่งผอมว่ะ ไปบอก บี ยู บอกสตาร์ บี ยู บอกว่าเพิ่มอาหารให้วิชั่นหน่อยได้ไหม list มาเลย เพิ่มโปรตีนเพิ่มไขมันเพิ่มโน่นเพิ่มกล้ามเนื้อให้หน่อยได้ไหมขุนให้มันได้เท่านี้ได้ไหมเดี๋ยวมาประเมินกันอ่ะ ก็มีเวลาแข่งไปทำไปแข่งไปทำไปโน่นนี่นั่น นะครับ แล้วก็เอาไปเล่นพอไปเล่นปุ๊บไอ้พวกนี้อายุสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เก็บเลเวลได้หนึ่งครั้งถูกป่ะครั้งหน้าอายุยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเก็บเลเวลอ่าไอตัวที่อายุเต็มพอดีก็เล่นได้ครั้งที่สอง ไอตัวที่อายุยี่สิบเอ็ดก็ได้เล่นอีกครั้งหนึ่งไอตัวอายุยี่สิบได้เล่นอีกครั้งหนึ่งไอตัวอายุสิบเก้าได้เล่นอีกสองครั้ง นี่ไงการทำเพื่ออนาคตไง ถูกป่ะ แต่เราอะ ปล่อยเตะไปปุ๊บฉลองแชมป์เย่จบหายเย่จบหายไม่ได้เหี้ยอะไรเลยจากตรงนั้นมา ถูกป่ะ นี่คือนี่คือเวง่ายๆที่ควรจะทำอ่ะ เออเริ่มจากตรงนี้ก่อนก็ได้ถ้าไม่รู้จะเริ่มจากอะไรอ่ะเรามีของลีกอยู่แล้วอ่ะ กี่ทีมดีครับในลีกหนึ่งผมว่าสิบสองกำลังสวยสิบสี่ก็ได้ครับ เอาตอนเนี้ย ผมจะบอกให้นะ ทีมไซส์แบบพลังการเนี่ยสุ่มเสี่ยงสัสๆนะผมจะบอกให้ คือผมไม่ได้แช่งพลังการนะเว้ยใจเย็นๆแล้วผมก็รู้ว่ามีกองเชียร์พลังการอยู่ที่นั่งดูอยู่ด้วยแต่คุณจินตนาการภาพสโมสรคุณก่อน สโมสรที่ไม่มีโครงสร้างอะไรเลย สโมสรที่ยืมตัวและเซ็นสัญญานักเตะเป็นปีๆสโมสรที่เซ็นต่างชาติมาหนึ่งปีแล้วหมดงบ ผมถามคำถามเดียวถ้าสมมุติว่าหมอประวัติในอนาคตไม่ได้เป็นนายก อบจ.หมอประวัติไม่ได้เข้าเล่นการเมืองไม่ได้เข้าเป็นสส คุณคิดว่าพลังการจะอยู่ในสภาพไหน อ่ะผมถามแค่เนี้ยซึ่งมันอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะซึ่งหมอเขากำลังทำคลับเฮาส์อยู่ ถูกป่ะกำลังทำคลับเฮาส์อยู่แต่โครงสร้างของพลังการอ่ะมีแค่ชุดใหญ่กับชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ซึ่งเขาส่งชุด ยู ยี่สิบเอ็ด เพราะว่าเขาต้องการเงินสนับสนุนจากสมาคม ผลลัพธ์ไม่ได้เลยเลยเด็กไม่ได้ถูกดันขึ้นมาเลยจากชุด ยู ยี่สิบเอ็ด มาเล่นทีมชุดใหญ่ พลังการน่าเป็นห่วงนะผมจะบอกให้ แล้วไก่แค่งบเสริมทัพในลีกสองอ่ะผมเป็นคนทำทีมผมเข้าใจนะ แต่การออกมายอมรับแบบแมนๆว่าไม่มีงบแล้วไม่ได้เตรียมไว้เนี่ยผมว่ามันก็ดูดูสั่นคลอนอนาคตของตัวเองเหมือนกัน ฟุตบอลที่เติบโตอย่างมีโครงสร้างฟุตบอลไทยเนี่ย เอาสโมสรก่อนนะก่อนจะถึงทีมชาติ สมัยก่อนเนี่ยเขาเน้นทีมชุดใหญ่แหละพอทีมชุดใหญ่เขาอยู่ได้แล้วเขาเลยสร้างทีมชุดเล็ก เพื่อต่อยอดอ่ะผมยกตัวอย่างเช่นบุรีรัมย์เขาเน้นทีมชุดใหญ่ก่อนถูกไหมครับ ชลบุรีเขาเน้นหมดเลยนะครับเมืองทองเขาเน้นหมดเลยนะครับเน้นชุดเล็กด้วยเน้นชุดใหญ่ด้วยนะครับดีไม่ดีนั่นอีกเรื่อง ท่าเรือ ทีมชุดเล็กมีมาสองปีละแต่ไม่ได้เป็นอะคาเดมี่ตัวเองนะเป็นการไม่ได้ไม่ได้มาจากสโมสรที่ฝึกมานะ มาจากการไปเซ็น เอ็ม โอ ยู โน่นนี่นั่น ถูกไหมครับ โค้ชก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆไม่มีโครงสร้างทีมชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ที่ต่อยอดขึ้นมา ไม่มีโน่นนี่นั่นนะครับแต่ท่าเรือยังดีที่นายทุนของท่าเรือค่อนข้างมีตังค์ ทีเนี้ยไปมองย้อนดูว่าทีมมันจะมาบอกว่าโอ้โหพลังกายไม่มีทีมเดียวเหรอลำพูนก็ไม่มีเหมือนกันอะไรเงี้ยก็ใช่ไงครับก็ถึงได้บอกว่าลำพูนก็น่าเป็นห่วงครับถ้าตกชั้นเนี่ย เรามองเห็นกันในภาพนี้เลยว่าทีมที่แม่งเอาแต่ยืมไม่มีนักเตะเป็นของตัวเองอ่ะ ประจวบเขาเลิกยืมแล้วอะโคราชเงี้ยยืมอยู่ตลอด คำถามว่าทีมพวกเนี้ย เหมาะเหรอครับกับการเป็นทีมอาชีพอะ ถูกป่ะ ผมไม่ได้บอกว่าเขาไม่ดีนะครับ เขามีเวของเขาแค่นั้นนะแต่เวแบบนั้นไม่ใช่อาชีพจริงๆบอลอาชีพมันก็คือฟุตบอลอาชีพครับคุณต้องเล่นอาชีพฟุตบอลครับ ถูกไหมครับ ไม่ใช่เป็นทหารตำรวจให้ผมย้อนกลับมาให้นะ มาเป็นอาชีพนักฟุตบอลจริงๆครับเล่นฟุตบอลเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องครับ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสโมสรก็ต้องมีโครงสร้างครับเหมือนโรงงานนะครับ โรงงานปีนี้ทำกำไรปีนี้ทำโน่นทำนี่ทำนั่นทำนั่นพนักงานมันก็อยู่ได้ครับก็มีโครงสร้างในการที่จะพัฒนาโรงงานของตัวเองต่อไป แต่สโมสรฟุตบอลไทยครับแม่งมีอยู่หย่อมเดียว ประธานแล้วก็ไดเรกไดเรกผู้จัดการผู้จัดการเสร็จโค้ชมาเลย ไม่มีฝ่ายแผนกนี้ไม่มีอันนั้นเดี๋ยวปีนี้อาจจะจ้างทีมนี้ออกแบบไปจ้างเอาซอร์สเอาไม่ต้องเสียเงินโน่นนั่น เฮ้ยมันทำได้ครับมันประหยัดมัน save cost แต่คุณไปดูสโมสรทั่วโลกนะครับ เขามีระบบจัดการสโมสรที่แม่งเป็นเหมือนโรงงานหนึ่งโรงงานเลยครับมีพนักงานเป็นร้อยคน นั่นคือการทำสโมสรจริงๆครับสิบสองสโมสรหรือสิบสี่สโมสรยังไงก็ทำได้ครับคุณเตะสี่เลกยังได้แต่คุณไม่คิดจะเริ่มทำเนี่ยครับ มันน่าเบื่อครับเตะกันเจอกันทั้งสี่ทีผมเอาจำนวนครับผมเอาจำนวนแมตช์ ผมไม่ได้คิดว่าผมคิดถูกนะครับก็มีคนแย้งผมอยู่ตลอดเรื่องเนี้ยสิบสองทีมผมเตะสามเลกก็ได้ครับสามสิบหกนัด สามสิบสามนัดเตะสามเลก ถูกไหมครับ จบแล้ว ถ้าสิบสี่ทีมเท่ากับสิบสามแมตช์ผมเตะสามเลกได้เหมือนกันครับสามสิบเก้านัดทำไมครับทำไมผมจะเตะไม่ได้อะ มันระบบการจัดการลีกมันมีทั้งหลายแบบที่ให้เรียนแบบที่ให้ดูที่ให้มีวิธีการ คุณจะทำยังไงก็ไม่จำเป็นก็แค่เย่าเยือนเย่าเยือนเย่าเยือนอยู่งี้ครับ เราต้องการจำนวนแมตช์ที่มันครบเกือบเกือบสี่สิบแมตช์อยู่แล้ว ทั้งเรื่องของการขายลิขสิทธิ์สปอนเซอร์ ทั้งเรื่องของการมีแมตช์ให้นักเตะได้ลงเล่นอยู่แล้วสามสิบสาม สามสิบสามสัปดาห์ถือว่าโอเค สามสิบสามถึงสามสิบเก้าสัปดาห์ถือว่าโอเคครับ ถูกไหมครับ ทุกวันนี้เราเตะสามสิบสัปดาห์เองครับ ถูกไหม เรายังวุ่นวายเลยครับ เพราะว่าเราวุ่นวายกับการจัดการของเราที่แม่งแบบ ลีกเราแค่เย่าเยือนเองอะเออ แต่คุณภาพเราไม่ได้เราก็จะเห็นว่าทีมแม่งก็วนเวียนวนเวียนวนเวียนอยู่อย่างเงี้ย ได้ข่าว บี จี ไม่ทำอะคาเดมี่ไหมครับอยากรู้ว่าจริงไหมเออจริงๆก็ไม่เชิงไม่ทำหรอกครับ แต่เขาทำแล้วเขาไม่เหมือน เขาทำแล้วเขาไม่เหมือน Academy จริงๆไม่ใช่ไม่ทำก็ทำนั่นแหละเออแต่ว่า Academy ของ บี จี เนี่ยอันนี้เล่าให้ฟังแล้วกัน <laughs> ถ้ามาพูดกันถึงเรื่องแบบเรื่องบอลเด็กครับ คืออย่างนี้ครับ บี จี เขาเคยมี Academy มาแล้วนะครับ เขาเคยสร้าง Academy มาแบบแข่งขันจริงๆจังๆเลยครับเออ แล้วก็ แล้วก็มี ไปอุ่นเครื่องไปเก็บตัวโน่นนี่นั่นนะครับเออมีหมดเลยครับสำหรับ บี จี เนี่ย แต่ว่าอย่างนี้ครับ มันไม่ตอบโจทย์ การทำทีมของ บี จี เลยครับ การโยนเงินไปที่ Academy เนี่ยแล้วเด็ก Academy เสือกเล่นตอบขึ้นมาตอบโจทย์ไม่ได้ไม่มี ความเป็น ดี เอ็น เอ เลยครับ เราจะเห็นนะครับว่า บี จี เคยมี Academy อ่ะอย่างเต่านินโยเต่านินโยนี่ Academy เลยครับเอ่ออะไรอีกคนนึงนะที่เคยที่อยู่ขอนแก่นยูตอนเนี้ยเออที่เคยอยู่สุพรรณน่ะ พวกเนี้ยอยู่ใน Academy บี จี มาหมดนะครับ Academy บี จี รุ่นสุดท้ายเนี่ยเป็น เนี่ยเป็นชนภัทรบัวพันธ์มั้งครับแล้วเขาก็ยุบ Academy ไปเหตุผลที่ยุบเนี่ยเพราะว่ามันขึ้นมาแล้วมันไม่ตอบโจทย์ครับแล้วการใช้เงินใน Academy ทุกๆปีเนี่ยมันคือปีละสิบล้านยี่สิบล้านไปส่งแข่ง เดินทางไปแข่งโน่นนี่นั่นเขาก็เลยไม่เอาเลยครับ วิธีการของเขาก็คือเขาไปเซ็น เอ็ม โอ ยู กับโรงเรียนครับไอเด็กพวกนี้แม่งตั้งใจเล่นมากกว่าอีกเขาเห็นแล้วเด็กแม่งเข้ามา Academy พอเล่น บี จี นิดหน่อยติดแอค เขาเขารู้นะครับเขารู้เรื่องนี้นะครับผมจะบอกให้ใช้ไม่ได้ครับ เล่นมาพอจะขึ้นขึ้นชุดใหญ่เอาเฮียเล่นแอคอาร์สมาร์ทด็อกไอสัตว์ และ บี จี ก็ไม่เคยประสบความสำเร็จในการทำ Academy เลยครับเอ่อทำมาก็ปล่อยทำมาก็ทิ้งเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ ใช้งานไม่ได้นะครับ เออนะศิวกรแสงวงอำนาจอมรเอ่ออำนาจพมรประเสริฐอะไรพวกเนี้ยไอไอตัวเดปานเดชาเงินประเสริฐอะไรเงี้ยพวกเนี้ยนะครับ เขาก็เลิกทำไปครับเพราะเขาไปเสียเงินกับตรงนั้นนะปีละสิบล้านยี่สิบล้านมันไม่คุ้มเด็กมารวมกันเป็นสิบยี่สิบคนชุดหนึ่งแล้วก็ไปแข่ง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 รายการที่ มีคุณภาพบ้างไม่มีคุณภาพบ้างเขาไม่มานั่งทำอย่างนี้เขาก็เลยตัดสินใจที่จะเปลี่ยนเวครับไปเป็น เอ็ม โอ ยู กับโรงเรียนที่มันจะใช้งานได้ซึ่งตอนเนี้ย ก็เราก็จะเห็น Asset ไว้ที่ที่เขาจัด ยู สิบเก้า แข่งขันกันอยู่นะครับ อันนั้นก็คือเป็นวิธีทางของ บี จี ในการทำ Academy ครับเขาไม่ได้เลือกเด็กเข้ามาอยู่ใน Academy เพื่อไปแข่งครับเขาเลือกเด็กที่ใช้ได้แล้วนะครับแล้วมีความเป็นแบบใกล้เคียงกับแนวทางของ บี จี เนี่ยเพื่อมาส่งต่อยอดคุณจะได้เห็นธีรพัฒน์ปือทองเล่นทีมชุดใหญ่ บี จี เนี่ยสิบแปดเพราะเขาไม่มี Academy ครับ ไอ มันชื่ออะไรวะไอเปา ธีรพัฒน์ปือทองเนี่ยมันก็ยังเล่นต้องเล่นบอลนักเรียน แล้วก็เล่นชุดใหญ่ บี จี มีชื่อสำรอง บี จี บ้างกลับมาเล่นบอลนักเรียนบ้างไปโน่นไปนี่บ้างอยู่อย่างเงี้ยนะครับจนกว่ามันจะเลยมัธยมของมัน จนกว่ามันจะอายุสิบเก้าจนกว่ามันจะเรียนจบมหกครับแล้วก็ บี จี ก็จะส่งอยู่เงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็ไปยืมที่นั่นเดี๋ยวไปยืมที่นี่กลับมาได้ก็ค่อยว่ากันกลับมาไม่ได้ก็ไปที่อื่นปกติใช้เงินน้อยกว่า โมเดลเนี้ย โมเดลเดียวกับเบรนท์ฟอร์ด ผม ผมไปฟังอ่ะต้องต้อง mention ถึง ทเวนตี้ทู Diary อีกแล้วครับ เพราะว่าผมไปฟังโมเดลเข้ามา แล้วกลายเป็นว่าโมเดลนี้แม่งสึกมาลงกับ บี จี พอดี คล้ายๆกัน เบรนท์ฟอร์ดเป็นทีมไม่มี Academy ครับ เป็นทีมมีเบรนท์ฟอร์ด B ไปสร้างทีมเบรนท์ฟอร์ด B ครับ เขาบอกว่าใช้เงินทำ Academy แม่งเยอะกว่า เบรนท์ฟอร์ด B คือกูมีโค้ชกูมีแนวทางเดียวกับทีมชุดใหญ่ครับ โค้ชแล้วก็มี scout ไปหานักเตะมาครับ สิบยี่สิบ คน สมมุติว่าไปดูฟอร์มไอ้นี่มา ไอ้นี่แม่ง ไปดูสถิติมาจะหมดสัญญาแล้ว ลองมาคุยดูสิ มึงมา test กับกูไหม มา test สักสองเดือน มา test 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 อ่ะจับมารวมทีมกันได้ปุ๊บ พาไปอุ่นเครื่อง อุ่นเครื่องสักสี่ห้าแมตช์ครับ อุ่นเครื่อง อุ่นเครื่องอุ่นเครื่องในสัญญาก็อาจจะอาจจะจ่ายตังค์เป็นแมตช์แมตช์ไป พออุ่นเครื่อง เอ้ยดีนี่หว่า ไอ้นี่ทรงนี้ใช้ได้นี่หว่า มาซ้อมแล้ว เอ้ยทรงนี้ดี แล้วเข้ากับระบบได้ ดันขึ้นชุดใหญ่ครับ ดันชุดใหญ่ปุ๊บ ไอ้ที่เหลือขาย ที่เหลือขาย ที่ไอ้เบรนท์ฟอร์ดเอมโบโมใช่ไหมเออก็สูตรนี้เหมือนกัน แม่งเข้ากับ บี จี เป๊ะเลย คือเอามาปุ๊บใช้ได้ก็ดี ใช้ไม่ได้ก็ปล่อย ไม่ต้องแบบนั่งเปลืองเลี้ยงแม่งมาตั้งแต่เด็กไอ้เหี้ยเลี้ยงมาตั้งแต่สิบแปด สิบเก้าไอ้เล่นมาตั้งแต่สิบห้าไอ้สัตว์ติดตอนสิบแปดจบแล้วไอ้เหี้ย เต่านินโยลูกสามคนตอนอายุยี่สิบเอ็ด จบแล้ว นั่นคือเขาก็เลยเลือก way นี้สำหรับ บี จี นะครับ ก็เข้าใจง่ายๆ ไปไปย้อนดู ทเวนตี้ทู Diary ได้เรื่องเรื่องของเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ผมผมฟังเรื่องนี้มาแม่งเข้ากับเข้ากับล็อก คือเราจะเห็นบุรีรัมย์ ทำ academy เราจะเห็นชลบุรีทำ academy เราจะเห็นเมืองทองทำ academy แต่เราไม่ได้ประเมินเลยว่า academy เนี่ยมันเสียปีเท่าไหร่ ผมไม่ได้บอกว่า way ของ บี จี ถูกนะ แต่ละที่มีมีวิถีทางไม่เท่าไม่เหมือนกัน แล้วเขาก็จะพูดมาว่าเขาจะมีคำคล้ายๆกันทั้งชลบุรีทั้ง บี จี ว่า เด็กจาก academy ขึ้นมาได้ปีละคนสองคนเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว No มันไม่ประสบความสำเร็จครับ ในเรื่องของการลงทุนเม็ดเงินเลย เท่ากับว่าพี่ลงทุนไปหนึ่งปีเนี่ยหนึ่งชุดสิบล้านบาท สมมุตินะครับ หนึ่งชุดสิบล้านบาทแชมป์เชิมเฮียแล้วไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้จะได้หรือเปล่า แล้วไอ้เด็กคนนี้ใช้เวลากี่ปีในการจะขึ้นชุดใหญ่ เล่นได้กี่นัดในทีมชุดใหญ่ อ่ะพี่มีแบงค์อ่ะดันขึ้นมาขายได้ อันนี้กำไร พี่เพราะว่ามันไม่มี cost เสียอยู่แล้วแต่แรก แต่คุณต้องไปดูระหว่างทางว่ากว่าจะได้แบงค์กว่าจะได้เช็คมาเนี่ย มันเสียไปเท่าไหร่แล้ว ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการดันเด็กขึ้นมาในแต่ละปีเนี่ยได้สามคนเนี่ยถือว่าโอเค แต่ถ้าคนเดียวหรือสองคนผมว่าน้อย อย่างขั้นต่ำต้องสามคนครับ สามคนในที่นี้ต้องใช้งานได้แบบ masterpiece ด้วย ถึงใช้ไม่ได้ก็ต้องขายได้ครับ มันคืออย่างนั้น แต่บ้านเราแม่งคือ ผมคุยพี่นพพี่นพบอก โอ้โห ดันเด็กขึ้นมาได้ปีหนึ่งคนหนึ่งก็เลือดลากเลือดแล้วเก่งชิบหายแล้วอะไรเงี้ย ผมว่าแบบนี้มันมันดูได้ลงทุนเยอะแต่มูลค่าได้น้อยไปหน่อย แล้วพี่จะมารอขายยี่สิบสามสิบล้านอีกครั้งหนึ่งมันไม่ได้ แล้วเพราะตอนนี้นักฟุตบอลไทยมูลค่ามันไม่ถึงสามสิบล้านแล้วไงพี่ ถูกไหม